สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาของทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะฮะที่หลายๆคนสงสัยนะครับแล้วก็ไขข้อข้องใจให้ตัวเองไม่ออกสักทีนะครับก็เลยเอามาอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจตรงกันว่าไอ้ลักษณะแบบไหนที่เขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาแล้วมันมีวิธีการแก้ยังไงนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าเสร็จเร็วเสร็จช้าใช้เวลาแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเอามาทางฝั่งผู้ชายก่อนนะครับเพราะว่าปัญหาการเสร็จเร็วเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในผู้ชายนะฮะเสร็จเร็วผิดปกติหรือเสร็จเร็วปกตินะครับแล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าเสร็จปกติอ่ะมาดูกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับผู้ชายขณะที่ทำกิจกรรมเพศมีเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้ไม่นับไม่นับรวมการเล้าโลมนะฮะเอาตั้งแต่เริ่มสอดใส่เลยนะครับถ้าใครที่มีเพศสัมพันธ์พอสอดใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ระยะเวลาหลังจากนั้นเนี่ยนับนับไปนะฮะสิบห้านาทีขึ้นไปนะครับผมจะบอกเลยแบบนี้ถือว่าปกตินะครับผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์สิบห้านาทีขึ้นไปอาจจะสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบนาทีเนี่ยพวกนี้ถือว่าปกติเป็นเป็นมาตรฐานเลยของผู้ชายทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับฝรั่งแขกคนจีนเวียดนามเกาหลีอะไรก็ตามนะครับถ้าตั้งแต่สิบห้านาทีขึ้นไปไปจนถึงสี่สิบนาทีเนี่ยสำหรับผมถือว่าเป็นระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ที่ปกติของผู้ชายนะครับไม่ได้แปลว่าเขาเร็วไปหรือเขาช้าไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติคนไหนเนี่ยเลยสี่สิบนาทีไปแล้วเลยห้าสิบนาทีแล้วไม่เสร็จสักทีบางคนบอกว่าโอ้โหแฟนหนูนะคะโค้ชมีเพศสัมพันธ์ครั้งหนึ่งแบบว่าสองชั่วโมงค่ะทำไม่หยุดเลยจนหนูแบบว่าแห้งชาแสบไปหมดแล้วเขาก็ยังไม่เสร็จอันนี้ถือว่ามีปัญหาแล้วต้องต้องไปจัดการดูว่าสาเหตุของปัญหามันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากปัญหาสุขภาพเขาหรือเปล่าเกิดมาจากสมรรถภาพทางเพศเขาหรือเปล่าหรือเขาไปแอบกินยาโดปอะไรมาหรือเปล่ามันเลยไม่เสร็จสักทีนะฮะหรือบางทีเขามีปมความเครียดอะไรในใจหรือเปล่าก็เลยไม่สามารถเสร็จได้จากการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่บางคนอาจจะต้องเอาออกมาเสร็จข้างนอกด้วยการใช้มือนะฮะแบบนี้ก็มีเยอะนะฮะถ้าใครมีปัญหาเนี่ยผมเคยมีคลิปสอนเรื่องนี้ไปแล้วผู้ชายเสร็จช้าผู้ชายไม่หลั่งแก้ไขยังไงถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วถ้าแฟนเป็นปัญหานี้เดี๋ยว ส่งไลน์มาถามขอดูคลิปเก่าได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าอันไหนที่เขาเรียกว่าเสร็จเร็วแล้วเป็นปัญหานะฮะ ถ้า ระดับเมื่อกี้สิบห้านาทีขึ้นไปถือว่าปกติถ้าสามนาทีถึงสิบนาทีอันนี้ถือว่าเสร็จเร็วแต่ยังไม่ได้เป็นเสร็จเร็วที่เป็นอันตรายมากพวกประมาณนี้แก้ไขได้ปรับได้ด้วยการฝึกอั้นฝึกสมาธินะฮะฝึกสมาธิฝึกควบคุมการหลั่งนะฮะอันนี้ผมก็มีคลิปสอนไว้เหมือนกันสำหรับให้ผู้ชายฟังแล้วก็จะได้รู้วิธีการในการควบคุมการหลั่งอาจจะฝึกได้ทั้งจากเวลาที่ผู้ชายช่วยตัวเองนะฮะแล้วก็ฝึกได้ทั้งจากเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับผมจะมีขั้นตอน การแนะนำมีอีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าแฟนใครมีปัญหาเสร็จเร็วในระยะเวลาเนี้ยสามนาทีถึงสิบนาทีอ่ะตัวเขาต้องฝึกควบคุมแล้วนะฮะผู้หญิงช่วยไม่ได้มากผู้ชายต้องพยายามด้วยตัวเองนะฮะอ่ะทีนี้มาดูกันแบบไหนที่มีปัญหาหนักๆนะฮะมีปัญหาหนักๆคือถ้าเสร็จเร็วคือหนึ่งนาทีถึงสามนาทีแบบนี้เรียกว่าเสร็จเร็วเร็วมากนะฮะเร็วมากคือมันผิดปกติละหนึ่งนาทีบางคนแบบหนึ่งนาทีมันแป๊บเดียวเองนะเข้าไปทำอะไรแป๊บเดียวเองขยับขยับ สองสาม ทีเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่ามีปัญหาต้องมาดูกันว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรสาเหตุเกิดมาจากเขาตื่นเต้นหรือเปล่าหรือเขาเป็นคนที่ไม่เคยควบคุมการหลั่งตัวเองมาเลยหรือเปล่าตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนะฮะอย่างเช่นดูหนังโป๊บ่อยไปช่วยตัวเองบ่อยเกินไปแล้วทุกครั้งที่เวลาช่วยตัวเองจะรีบทำให้เสร็จนะฮะหรืออย่างบางคนเนี่ยเวลาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มานานๆก็จะเก็บความรู้สึกเก็บ อารมณ์ไม่อยู่เวลาพอมามีเพศสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งตื่นเต้นเสร็จเร็วนะครับหรือบางคนสุขภาพไม่ดีเป็นโรคประจำตัวพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะพอถึงเวลาน้องน้องเคอ่อนๆแข็งๆด้วยเสร็จเร็วด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเกิดจากอะไรแล้วแก้ให้ถูกเหตุนะฮะสุดท้ายนะครับที่เป็นปัญหาที่สุดแล้วถือว่าผิดปกติมากที่สุดก็คือคนที่ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเสร็จนะฮะที่เขาเรียกว่าล่มปากอ่าวนะฮะพวกนี้บางทีแค่จ่อไปที่เอาน้องเคจ่อไปที่น้องสาวก็เสร็จเลยอะถึงจุดสุดยอดเลยหลั่งน้ำอสุจิเลยอันนี้คือผิดปกติละมันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะฮะเป็นภาวะปมในใจก็มีบางคนคือคือเกิดอาการอย่างเงี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์หลังจากนั้นก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเพราะว่ามันมันฝังปมในใจว่าเฮ้ยเวลาเจอผู้หญิงเวลาจะร่วมเพศแล้วเดี๋ยวเสร็จเร็วพอไปคิดอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์มันก็จะเสร็จเร็วตลอดนะฮะหรือเช่นเดียวกันบางคนดูหนังโป๊เป็นประจำติดการช่วยตัวเองติดการใช้มือเป็นประจำแล้วก็เวลาดูหนังโป๊ก็จะเร่งเร่งทำเร่งทำให้เสร็จเร็วๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายเคยชินกับการเสร็จเร็วนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะทุกประเภทของผู้ชายเสร็จเร็วนะต้องให้เจ้าตัวเป็นคนที่ตระหนักถึงปัญหาด้วยตัวเขาเองนะครับแล้วก็พยายามฝึกด้วยตัวเองมันฝึกกันได้นะฮะหลายคนมาถามผมเลยว่ากินยาได้ไหมคะเดี๋ยวนี้มียาขายกินแล้วให้ทนให้อะไรดีไหมคะหรือไอ้พวกยาทายาพ่นที่มันทำให้ทนให้ทานอะไรเงี้ยผมจะบอกเลยมันมันไม่ได้ถาวรนะฮะมันใช้ได้ชั่วคราวพวกเหล่านั้นผมจะไม่แนะนำผมจะแนะนำให้ให้สาวๆไปแนะนำแฟนของคุณว่าเขาต้องฝึกควบคุมการหลั่งนะฮะเริ่มต้นด้วยการฝึกเวลาช่วยตัวเองนะฮะขยายเวลาให้ช้าลงอย่างสมมติเวลาทำไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว รู้สึกเริ่มเสียวๆแล้วใกล้เสร็จแล้วให้หยุดทำแป๊บหนึ่งจนมันรู้สึกความรู้สึกใกล้จะเสร็จหายไปแล้วทำต่อนะฮะอันนี้คือวิธีแก้ไขเวลาช่วยตัวเองแล้วเวลาฝึกอั้น ในขณะช่วยตัวเองเนี่ยทำไปได้สักระยะหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าควบคุมการหลั่งได้ดีขึ้นผ่านไปสักสามสัปดาห์สี่สัปดาห์ทีเนี้ยค่อยฝึกเวลามีเพศสัมพันธ์นะฮะผู้หญิงก็ต้องช่วยด้วยอดทนหน่อยทำใจหน่อยถ้าเขาเสร็จเร็วนะฮะอย่าไปดูถูกอย่าไปพูด บูลลี่หรืออย่าไปกดดันเขานะฮะให้เขาพยายามฝึกก็คือครั้งแรกเนี่ยพอมีเพศสัมพันธ์กันอยู่อ่ะพอใกล้จะเสร็จให้เขาหยุดนะฮะอาจจะหยุดแล้วเปลี่ยนท่าก็ได้หรือหยุดแล้วจูบปากกันก็ได้แล้วพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะความเสียวที่เหมือนจะเสร็จมันหายไปค่อยขยับปฏิบัติต่อนะฮะต้องช่วยกันอยากรู้วิธีนะวิธีที่ผู้หญิงช่วยผู้ชายนะครับในการควบคุมการหลั่งผมจะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ฟิน Therapy นะครับคอร์สเนี้ยจะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยช่วยผู้ชายไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้ปากหรือการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่เนี่ยฟิน Therapy จะสอนว่าผู้หญิงจะช่วยผู้ชายยังไงในเรื่องแก้ปัญหาการเสร็จเร็วหรือหลั่งเร็วมันควบคุมได้มัน control กันได้นะครับอันนี้ก็คือเอามาฝากไว้สำหรับคู่รักที่มีปัญหาผู้ชายเสร็จเร็วส่วนอีกประเภทหนึ่งประเภทที่ผู้หญิงบอกว่ามีปัญหาผู้หญิงเสร็จเร็วแล้วพอเสร็จแล้วมีเพศสัมพันธ์ต่อไม่ได้นะครับระยะเวลานะที่ผมศึกษามานะผู้หญิงเนี่ยปกติเลยนะถ้าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพหรือความเครียดอะไรผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีอันนี้คือเป็นระยะเวลาปกติของผู้หญิงทั่วโลกนะฮะประมาณ สิบห้า นาทีผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดจากการสอดใส่แต่ถ้าบางคนเนี้ยเสร็จเร็วกว่านั้นนะบางคนเหมือนผู้ชายอะ เข้าไปแค่ไม่ถึงสามนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ถึงจุดสุดยอดแล้วแล้วปัญหาที่ตามมาคือพอถึงจุดสุดยอดแล้วมีอะไรต่อไม่ได้จะรู้สึกหมดอารมณ์แล้วหมดอารมณ์น้ำหล่อลื่นไม่ออกแล้วทำยังไงแฟนยังไม่เสร็จเลยตัวเองเสร็จไปก่อนอะไรเงี้ยวิธีการก็คือผมอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองนะฮะสาวๆต้องรู้ไว้ว่าผู้หญิงเนี่ยโชคดีกว่าผู้ชายนะมีความมหัศจรรย์ตรงที่ถ้าสมมติถึงจุดสุดยอดแล้วหนึ่งครั้งสามารถถึงต่อเนื่องได้เลยบางคนสามครั้งติดติดกันภายในเวลา หนึ่งถึงสาม นาทีบางคนสิบครั้งติดติดกันเลยนะฮะมีหนึ่งมีสองแต่เพียงแต่ว่าคุณพอคุณเสร็จแล้วครั้งแรกคุณอย่าไปคิดว่ามันเสร็จนะฮะคุณต้องปล่อยตัวปล่อยใจยังสนุกอยู่กับกิจกรรมตรงหน้านะฮะยังอยู่ในจินตนาการยังอยู่ในความเพลิดเพลิดเพลินของ รสสัมผัสที่คุณได้รับขณะนั้นสนุกไปกับมันต่อแล้วคุณจะสามารถ double come ได้หรือเสร็จต่อเนื่องได้นะฮะสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งบางคนผมเคยเจอสิบครั้งก็มีนะฮะนะครับอันนี้ก็คือเราต้องอยู่ที่ที่จิตใจเราอะกำหนดจิตตัวเองไม่ใช่พอพอเสร็จแล้วเอ้ยเสร็จแล้วไม่ทำต่อแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำแห้งแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วหมดอารมณ์แล้วถ้าเราไปคิดอย่างเงี้ยมันก็จะหมดอารมณ์แต่ถ้าเรายังอินอยู่กับความสนุกตรงนั้นเนี่ยสมมุติถ้าแฟนเราทำแล้วสนุกหรือเราทำเองแล้วสนุกเนี่ยเราก็ปล่อยจินตนาการให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไม่มีปัญหาที่ว่าเสร็จเร็วแล้วต่อไม่ได้คุณจะกลายเป็นคนที่เสร็จเร็วแล้วต่อได้แล้วเสร็จได้อีกเสร็จได้อีกเสร็จได้อีกมันจะสนุกมากขึ้นนะครับหรือบางคนเสร็จยากผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะฮะเสร็จยากไม่เสร็จอันนี้ก็ต้องมาหาสาเหตุดูว่าเพราะอะไรอย่างเช่นบางคนเจอผู้ชายขนาดเล็กไปหรือสั้นไปไม่ถึงไม่โดนจุดนะฮะก็ต้องหาท่าทางในการมีเพศสัมพันธ์ที่มันจะทำให้โดนจุดหรือมันทำให้ถึงนะฮะต้องรู้จุดตัวเองด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีสอนเหมือนกันในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ฟิน Therapy นะครับดูจบแล้วสามารถทักไลน์ผมมาก็ได้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะเข้าไปในที่คอมเมนต์แรกนะครับก็จะมีลิงก์ไลน์ผมแปะเอาไว้มาสอบถามปรึกษาพูดคุยหรือจะสนใจเรียนคอร์สออนไลน์ก็ถามกันได้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นความรู้ให้สาวๆของผมหลายๆคนนะครับแล้วเจอกันครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง ยี่สิบ ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้งสิบบทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ